แกอะทำไมชอบแกล้งเพื่อนวะ ฮะ
เมื่อกี้
เฮ้ย
แกคิดว่าแกเป็นกุมารทองเหรอ
เลยต่ำเพื่อน ฮะ
คิดว่าเป็นอะไร
ไม่จะเอาไปให้มันหอม เอากะรีบเอาไปด้วย
เจ้าว่าหยังก่อนมึงด่ามึงล่ะบอกคุยบอกคุยบอกคุย
อ่าอ่า
อีหยัง
แล้วทำไมไม่คุยด้วยล่ะ
เอาก็มันเปิดได้โดนแล้วแอร์มันอยู่
แล้วทำไมต้องรีบขึ้นรถล่ะ
ก็มันปวดขายายเท่าแล้วอ่ะ
อ่ายอมรับแล้วเหรอ
ยอมรับแล้ว
ยอมรับแล้วใช่ไหมยอมรับแล้วใช่ไหม
ยอมรับแล้ว
ยอมรับว่าเท่าแล้วใช่ไหม
มันลาหมดเลยนะ
ไม่นอนไหนวันนี้
รองเท้าส้นสูงก็ใกล้งานที่สุดเลยค่ะ
โอเคค่ะ
เพราะว่ามันไกล เราเจอกันหน้างานเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆซึบบ๊ายบายไปแล้วนะ
เนาะ
จะเข้าว่าจะเปิดฟาร์มอีหลีติ
แม่นครับ
ฟาร์มหยัง
ฟาร์มงัวเงาะป่าฟาร์ม
เงาะป่าฟาร์ม
เงาะป่าฟาร์ม
สรุปแล้วสวนเงาะหรือว่าฟาร์มอีหยัง
จะเป้าหมายก็คือ
เออ
วัวสักโอ๊ยแต่ว่ามันเสียหลายโพดแต่ว่าตอนนี้ได้งัวสามตัวจะหาวัวเพิ่มอีกตัวหนึ่งแต่กำลังให้ฟาร์มงัวอันนั้นเบิ่งให้ที่แบบว่างามแบบงามเลยราคาก็สูงหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็กำลังดูควายดอนอีกตัวหนึ่งแล้วก็จะดูแม่พันธุ์วัวเอ้ยแม่แม่พันธุ์ควายตัวงาม
สีดำ
ตัวหนึ่งสีดำ
กระบือ
กระบือครับ
เออ
ก็คือตอนนี้มีจุดประสงค์อีกสามตัว ก็คือปิดจ็อบฟาร์มเงาะป่าฟาร์มเพราะว่า
อ่าฮะ
ศิวดลฟาร์ม
หลายกว่านี้พ่อแม่เลี้ยงไม่ไหว
โอ้แม่นอยู่ไปหาพระลาให้เราหลายหลายเลย
มันหลายโพด ครับ
เออ
อยากได้อีหลีตอนนี้เป็นบ้า
ไปขึ้นรถ
ใช่สี่เดือนหน้าเนี่ยสามสี่เดือนหน้าเนี่ยเชิญทุกคน
เออ บ้านเสือโก้กันบ่
ใช่ครับ
เนี่ยสาวมีนก็ว่าสิต้มไก่ไว้ท่า
จะได้กินขนมจีนอีกแล้วเหรอ จะได้กินขนมจีนแล้
ใช่ครับ
ไปกินทั้งสองทั้งสองหม่องเลยยาม
ว
เออ
เว้นเราไปนอนพุ่นยามคืนเราไปกินต้มไก่เ
โอเค
โอ้ย
ฮียนไอ้มินเออ
ไปน้ำแน่
อยู่บอกหมอลำ
ไปต้องไปทุกคนนะ
หมอลำ
ครับผู้ใดโอ้ย เกิดว่าบ่เคยถอยบ่เป็นไหน
เออ
แล้วก็ห้องออกมามาจ้อจริงนังนะ
เออ
ไปดอก สร้างผู้เฒ่า
ไป
มารับบอลบ่ครับโอ้ยขอบคุณครับ
อืม
ปีหน้าปีฮื้อพอกันไหม
ปีใดหกแปดบ่
พอหกแปดหกแปดอาทิตย์สิบห้ามั้งสิบห้าหรือสิบแปดนี่แหละอันนี้ก่อนครับ
หกแปด
ผลไม้โอ้ยเอาแตงโมเอาแตงโมให้หน่อย
อุ้ยเอาแตงโมให้น้ำเนี่ยครับ
เอออยากกินแตงโมอยากกินแตงโม
นี่ครับพี่น้อง นี่แต่หมองเคยอยู่เคยเที่ยวเลยอยู่นี่สามสี่ปีนะครับนี่เส้นนี้ เอิ้นได้ว่าซอยนี่ซอยนั้นซอยนี้ในหมู่บ้านนี่รู้จักเบิด
ที่ที่เรียกว่า
โจ๊ะทิ้งนางนางชะโอจังทิ้งน้องน้อย
ทีมนางๆ เหลือใจ
พี่น้องเบิ่งหน้าเพิ่นเด้อนี่หน้าเศรษฐีเด้อนี่
อืม
หน้าเศรษฐีฟาร์มงัวเงาะป่าฟาร์ม
เงาะป่าฟาร์ม
สรุปแล้วเป็นฟาร์มงัวหรือว่าเป็นสวนเงาะ
ให้เว้าซื่อๆซะ อั่น
พี่น้อง
เป็นอ้ายเงาะได้ซุอย่างอีหลีพี่น้อง
อ่านเป็นไอ้เงาะ พี่น้อง
ไม่จริง ๆ เป็น
สรุปเป็นสวนเงาะหรือเป็นฟาร์มงัว
เป็นฟะ หมายถึง หมายถึงเราเล่นเงาะป่านี่แหม
อ่า
แม่น นับตั้งแต่นับถืออ้ายเงาะมา
ใช่ไหม
ครับ
พี่วัดอะพี่คิดพี่วัดคิดว่าจากไหนมันเดือดตั้งแต่ได้เป็นบอกเพราะพี่เคยพูดอยู่นะ
ใช่
ว่า
แต่ แต่
เพราะเงาะจริง
ใช่เพราะเงาะจริง
ๆ
ๆ
เคยพูดแล้วแม่นบ่
ใช่ครับ
เนี่ยพี่น้อง ไอ้วัดเคยบอกให้ฟังเทื่อนึงว่า มีนั่นมีนี่ มีหลายอย่างก็คือยอมรับเลยว่า มีเพราะแบบพอเงาะอีหลี
แม่น บ่เชื่อก็ต้องเชื่อ แล้ว แล้ว แล้วแต่ความเชื่อคนนำพี่น้อง
เนี่ยแล้วก็เรื่องลอตเตอรี่เนาะ
ใช่ครับ
ที่ว่าเกือบจะถูกรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าเอาเข้าบ้านช้าแค่วันเดียว
อืมอีหลี โอ๊ย
ก็เลยคิดว่า
เชื่อสนิทใจเลย
ถ้าเอาเขาท่านปุ๊บอาจจะแมนเลย
เชื่อสนิทใจเลย บ๊ายบาย
บายบายไป
เดินไทยปลอดภัย
ไปส่งขึ้นรถไหม
เออจ้า
ไปนอนไหนกันน่ะ ไปนอนงานเลยใช่ไหม
สามชั่วโมงอะสองร้อยกว่าโลอยู่
กดให้แบมแล้วแบมไม่คุยด้วย
ไกลอยู่ อามีน เออ
ยังเกิดเรื่องยังพานซื่อๆนี่ล่ะ
บ๊ายบายท้ายรถให้แหน่
มันหนารัก
ให้รถคันไหนวะ
มาเท่าไหร่เวลาล่ำกันล่ะเขามาล่ำแบบจริงจังกว่าแต่ก่อนหนึ่ง
รถไอวาจุใส่
สั้นๆ อะก็ยังหนีล่ะ
ไอวัดว่าเอาไปไปท้ายรถให้เนี่ยเอาอะไรอะ
กินบ่เรื่องรถตู้บ่เอาเอาแตงโมอีกสอง
แตงโมจักบาททำเนี่ย
หนูไม่ชอบกินแตงโม
จ่ายแล้ว
พี่จ่ายแล้วเหรอ
เออ
จ่ายหมดแล้วเหรอ
อยากกินอันเนี้ย
ไปกินได้ เอาแช่บ๊วย เอาแช่บ๊วย เอาจักอัน
อันเดียว
แช่บ๊วยหนึ่ง
เอาล่ำล่ำก่อนนี่เสื่อยกินแซ่บวยเร็วๆ
อันนี้ครับแช่บ๊วย
สามสี่
โจ๊ะที่นางๆไว้
โอ้ยล่ะท่านผู้ฟัง
เฮ้ย
เบิดแต่ลำทั้งสั้นหันยาวเจ้าทั้งรองบุรีเบิดแต่
เออ มันก็ยืนเถอะ ลอง
บูรี่
ลำลองเละ
บูรี่นี่มันก่อนล่ำอยู่บ่
แม่น
ลองแล้วมาลำ
ถึงยาวเจ้าทางหนังบูลี่พะนะ
เอา
เออ
เบิดแต่ลำ
จังไหนบูลี่
ลองแล้ว มาลำเตยก็เซกกัน
เออ
จังว่าการ
จะเต้นก่อนเอา
ลำเตย มีไปเนาะเจ้าหลายเท้ามาเตยเด้อละแม่นพม่า
มันเป็นการเต้นก่อนบ่ โย เย่ ชุบบ่ชุบแบบชิชิวเนี่ย
ฮะ
พี่จะก็ก็สิมา
ถ้าอยากฟังเต็มนะครับให้
เออ
คนดูอยากให้คนดูเยอะเท่าไหร่
นี่
บ่ดอกมันมันมัน
พี่ก็บังคับ
มัน
มันสอง
ไม่ได้
บ่ฮอดแม่นบ่
คนเออมันบ่ฮอดจักเทื่อ
เมียน อยากให้เพิ่นเบิ่งเป็นเป็นแสนเป็นล้านพู้นแหล้ว
เออ
อ้วน
ไม่เห็นบ่มีคนเข้ามาเบิ่ง
ฟันไฟนะ
จักเพิ่นสิมาเบิ่งหยังเนาะ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าถ้า
จักเดี๋ยวยังเพิ่นสิมาเบิ่งอิหยัง
ก็คือเก่าแต่เพิ่นก็เรียกร้องมาแล้ว
หน้าก็คือนะ
เรียกร้อง
คือหยัง
คือลิง
โอ้ยจำได้บ่แต่ว่าเสียงใส่
จำบ่ได้
เกิดมาเพื่อก๊อบปี้แหลมทองประเทศไทยบ่
ก็แต่ว่าใส่หยังอันอ้ายอ้ายแล้วแบบว่าบุลลีหมู่เพราะถ้าสวดตลาดนะเราก็เลยเอามาจากเพิ่นนั่นแหละ
อืม
เออ
อืม
พอว่าแต่ได้รู้ก็ว่าจั่งซั้นตั่ว
ส่ำนี้ล่ะ
จั่งซั้นเลย
มันบ่ทันรถตู้จะไปแล้ว
ว่าจั่งใดก็ว่าจั่งซั้นเลย
บ๊ายบายบ่ทันได้ไปนำอ้ายก็ได้ตั่วบ่ไปดอกเขาสิไปธุระของเขา
อะไรครับเนี่ย
อันนี้มะม่วงแช่บ๊วย
ผู้ใดเอาไปสั่งมะม่วง
เนี่ยผู้ใดว่าเอาแซ่บ๊วยอีก
เอออันนี้ก็ได้เอาสั่งอันนี้สั่งอันนี้บอกสิดาเอาเด้อ
อ้ายตัวว่า
บักซีดาบอก
เอาไก่อีกอันหนึ่งก็ได้
อยากกินอันนี้
เออนั่นสั่งอันใหม่เหรอเอา
ก็เจ้าของเป็นผู้ว่าเอาแซ่บ๊วยอีก
เอานี่เอา
เพิ่นก็เลยเข้าใจว่าอันนี้บ่จัก
ยี่สิบบาทเท่ากันเบิดแม่นบ่เอ่ยแม่ เอาฮะ
อ้าวแตงโมแดงดีให้
ครับ
แต่ก็ซื้อแล้วล่ะวะ
บ๊ายบาย ไปแล้วนะ
ไปไหน
กลับรถก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันตอนเย็นที่กุชินารายณ์
ไปเล่นสงกรานต์อยู่ที่นู่น
ไป อย่าไปอยู่
วันสุดท้าย
เออ ไปบ๊ายบายเจอกันสงกรานต์
เออแต่ว่าสงกรานต์วันสุดท้ายนะ
ไปด้วยเออ
อยากเล่นจังเลย
เจอกันที่งาน
บ๊ายบาย
ป่ะ ๆ
มามามาหอนะ
ป่ะซั้นป่ะเรา
บาย
มา นี่บ่พี่น้องว่าเพิ่นก็หิ้วซ้ายหิ้วขวา
อยู่กลางค่ะ
ซื้อรถเข็นน้อยให้เลาแหน่ ซื้อรถเข็นลากให้เลาแหน่นี่
ยังยังอีก นั่งมือที่สองเอามือย่องผมโอ้ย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 
เออ เออ
นั่งอยู่มอที่แปดเอามือย่อง
เออ
ฮะ
อะ
อา
เอามือย่องคาบ่บายัง
เอามันคลองอยู่
เออ
เลยเขาหลอกว่าท่าน
บ่
มันคล่องบ่แม่
จบอยู่
เอาดีโอ้
มันก็คล่องของเพิ่นอ
อืม
ใส่รถหนูอยู่ใส่
ยู่
อืม
ลูก โอ้จอดอยู่หน้าร้านว้า
เออคุณ
พ่อแม่นางอ้วกค่ะให้นางอ้วกผู้เดียวซะฮะ
ไปยังไงนี่แม่ไปยังไง ไปจั่งใดนี่
อู้รถจอดที่บุญแดงๆ
อ๋อ
ขาวๆคนไปกับลูกสาว
ไปกับลูกสาว
อ่าหนูเราไปกับใครลูกไปกับที่วัดเหรอ
ไปกับพี่ละ แล้วก็ไป
โอ้ไปก็อีหนาหน่อย
พี่ปาย แล้วก็พี่วัด
เออ
แล้วก็น้าสุรศักดิ์
โอ้
ไปด้วยกัน
จะคนนี่
ไปสองคัน
โอ้บอกเออ
ต่อขี่นำก้นกันไป แล้วก็ไปกินข้าวไปนอนนำกัน
อ่ะแล้วเจอกันที่งานลูก
โอเคครับบ๊ายบาย
โอเคค่ะเดินทางปลอดภัยลูกน้องมานะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางปลอดภัยนะเด็กๆ บ๊ายบายนะ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ดีใจกับพี่วัดเพิ่นสิได้เป็นฟาร์มงัวฟาร์ม อ่า กระบือนะครับ บ้านเราก็เอิ้นว่าควายนั่นล่ะ ฟาร์มงัวฟาร์มควายแล้ว ดีใจครับ อยากซื้อให้พ่อให้แม่คือกัน อ้ายเพิ่นก็สมหวังไปหลายอย่างแล้ว เก่งเก่งเก่ง พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ